เนี่ย
โป๊ะพึ่งโป๊ะพึ่งพึ่ง
โอ้ย
โป๊ะพึ่ง
โอ้ย
โป๊ะพึ่งพึ่งโป๊ะพึ่งพึ่ง
โอ้ย เราบ่ฟังกันยังเม็ดเว้ย
พึ่งพึ่งพึ่ง
บักเน่นแอ
ฟังพุทโธเพิ่นที
อืมถูกต้องถูกต้องคุณยันตะต้องเตือนเขา
บ่เป็นหยังดอกนี่ก่อน
ว่ะ
หรือว่าจังไดล่ะสมเกียรติ
ไม่ ครบห้าองค์พอดีเลี้ยงรุ่นซะพี่
รุ่นใด
รุ่นชาวเขา
เขาใด
เขาเลี้ยงสั้นน่ะดิ
มีหมู่มีพวกอยู่
บ่มีจังไดเบิ่งสาวกทางด้านหลังมัดผมไล่ซ้าย
ปาดปั่นดอกจานบานมาดิ ไม่ยังล่ะนั่น
อันนี้หัวหน้าสำนักเศร้าหลุย
มาขึ้นหลุย
มัดมาอยู่คือเขาเด้
พอมีผม
รายการเนี่ยเฮานักกูมูเว้ย
นักคือมาขนมาไว้หลายแต่มีแต่เศร้าเขาเต็มวัดเอเล่อยู่
เป็นบ้าอะไร โอ้ย
คือว่าล่างสมองไงเอาเอาเอามา
เขาจัดมาให้เอง
สั่งเอาบ่เนาะ
มัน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 บ่เป็นก่อนประตูตัว
เนี่ยก่อนยัง
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งก็ว่า grammar
แข้งมา
grammar
โอ้แกงมา
แม่นแกงต้นน้ำไปสมสดน้ำกวกกสมไปด้วย
มันบ่แม่นแกงมา
เนี่ย
แกลมแกลมมึงมึงภาษาอังกฤษปากนี่ grammar
มันบ่เป็นตะเว้ายาก
แกลมโอ้ยภาษาฝรั่งมันบอกยากบ่ต้องเอาเอาภาษาไทยเฮานี่ล่ะ ไวยากรณ์คือระเบียบของภาษา
ภาษาก็มีระเบียบ
ต้องจัดเป็นระเบียบ
สวยงาม
โดยเฉพาะภาษาไทยเฮานี่ไม่ว่าพูดหรือเขียนจัดเป็นระเบียบสวยงามดี ไวยากรณ์
คือระเบียบของภาษา
เออ
ภาษาต้องมีระเบียบ
ต้องจัดเป็นระเบียบ มันเป็นสันบ่เฉพาะภาษาไทยภาษาจีนภาษาฝรั่งคือกันหมดก็ยังว่า อืมคำหนึ่งแปลสองอย่างสามอย่างแต่ละคำใส่บ่คือกัน
มันคือบ่คือกันนะ
เช่นคำว่ากิน
ไม่คืออยู่ดอกคำว่ากินนี่ละ
เนาะ
อย่าใส่พิษมองกันแล้วกันจำป้นปั๊บใส่ปากขึ้นว่ากินไม่ว่าคันใส่ตาลักษณะคือว่าท่าคันใส่หูเอิ้นว่าหยอด
หยอด
ไว้หัวเอิ้นว่าข้างจำแล้วโยนขึ้นว่าทิมจำบ่ออกจากถ้วยผู้ผู้ย้วยเลยบ่เป็นท่าว่ามันเฮ็ดข้าวหวานนะ
ถ้าใส่กับพวกเข้าใส่ว่ากินได้แต่ถ้าใส่กับพระต้องใส่กับว่าฉันได้ไหม
ฉันกับฉันที่เธอกับเธอที่นี่
โอ้เว้ยปวดหัวบอกก็ปอซีนี่
โอ้ยปวดกระทนเอาหม้อแปดบ่เป็นหยังหรอก
ฉันเธอนี่มันเป็นน้ำ
น้ำหยัง
กินที่ว่าคือกริยากริยาคือการกระทำเช่น นี่นายแนบตีนายแท็กซี่
บ่
มันสลับซับซ้อนหลายๆอย่างกันยังวะ
คือเราว่า
อืมเดี๋ยวถึงยกตัวอย่างเอาคำภาษาฝรั่งคำหนึ่ง
คำใดพอ
คำว่า can
แคน
สระแอคอนออ่านว่า can
เอาภาษาฝรั่งมีสระแอนำ
โอ้ยปอบมึงเลย นี่เอาภาษาไทยเขียนถ้าภาษาฝรั่งก็ C A N อ่านว่า can
แปลว่าหยัง
ถ้าเป็นนามแปลว่ากระป๋อง
กระป๋อง
ถ้าเป็นกริยาแปลว่าบรรจุกระป๋อง
บรรจุกระป๋อง
อ่านว่า to can
to can
ถ้าเป็นกริยาวิเศษแปลว่าสามารถ
พระยักษ์อรุณ
สามารถยงจงยงสามารถพูดสามารถจับซ้ายสามารถจับซ้ายจับซ้ายไปขวาไปขวาไปซ้ายไปขวาไปขวาไปขวาโดนข้างโอ้ยโดนถือข้างจากขวาเศร้าเนี่ย
นักมวยหูหนวกบัด
หากน้ำกับบ่ท่านไหม
ตีละข้างแปดเทียยังตีปากของจะตาเลว่าท่านขึ้นอยู่พุ่นล่ะ
จัก
หูหนวกเป็นบ้าพร้อมเป็นบ้าทั้งผู้ตีละครั้ง เป็นบ้าไปตีหลายเถื่อปะนั่น
จะได้เขา
อืม
เขาตีเถื่อเดียวนักมวยก็หยุด
ว่าหูจัก
เนี่ยนักมวยบ่หยุดนี่แหล้วก็เขาจะได้ตีเลี้ยงกันนะ
มันบ่ได้เป็นแนวนั้นมันฝืนกติกาที่
มันต้องมีกติกา
มันมีหลักเกณฑ์มีกติกาอยู่
เออ
กติกาจังได
อือ
เขาต้องตีสามพักสองสตัว
นั่น
เอ๊ะข่อยตีตะกี้คือบ่ตีคือเจ้าว่า
เฮ้ยตีจังไรไอ้
ตีเทื่อเดียวเท่านั้นแล้ว
เอา
พักโดนมาได้ป่ะนี่
พักจนมันฟื้นหมดแล้ว
ห้อยห้อยตีอยู่ไสพี่
ตีอยู่งานวัด เขาจะจ้างหมอลำซิ่งมานะผู้เฒ่านั่งเบิ่งเรียบร้อยอยู่นี่ล่ะนี่หมอหนึ่งขี่เมาลุกขึ้นมาฟ้อนหน้าเวที
เอา
เอา
บอกเขาเต้ยโศกเต้ยโศกเต้ยโศกพี่บ้าจะหมอลำจะไม่ได้เต้ยโศกเป็น เขาผู้เฒ่าเลยบอกคอยเขาไปหามาจากบ้านได้คอยเขาไปขอลองลาลานั่งมันบังผู้เฒ่า
อืม
เหยียบตีนเขามาก็ตับเที่ยเดียวแต่แล้วเมฟเอ็ดเด็ดเลยแล้ว
มันคนละตีคนละอย่างกันแล้วโอ้ย
จัก
บักปอบนี่ก็บอกเขาบ่ชัดบ่จิน
เอาบ่สัตว์มองเร็วนี่
เข้ามาตีสามพักสองต้องบอกนาทีนำตีสามนาทีพักสองนาที
โอ้ โอ้ขาดคำว่าหน้าที่เนาะ
โอ้ยเว้ย มันก็บ่ถืออีกแล้วนี่มันมันผิดอีกมันมันมันเป็นน้ำไปแล้ว
บ่ถึก แน่
มันเป็นน้ำน้ำนักฮ้องน้ำนักแสดงสามารถ
สามารถเนี่ย
เออ
คำว่าสามารถคำนี้
อืม
คือคำกริยา
กระยา
กริยา
เช่นคำว่าฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ I can speak English
I can speak English จังสิเป็นต้น
yeah
เพราะว่าเขาเว่าระหว่างน้ำกับกริยา
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เป็นน้ำอันนี้มันมีอีกอย่างนึงเลย
มีบ่
แปลว่าดนตรีอีสาน
อ๋อชิงจิงจับจิงจับ
ชิงเป็นบ้าบ่ C A N
ฮะ
แคน
อ๋อแค้น
เออ
แค้นหน่อยนะบุญมีมันบ่เนี่ย
โอ้ยเจสวา
นี่นี่นี่
โอ้ย
น้อยทอซ้ำนั่นมันบ่น้อยได้
ฮะ
ค่านี่ข่อยก็มีเห็นนี่คือค่านี่
มีบ่พี่
ว่าพื้นแค้นมันมีหลายขนาดมีน้อยสุดมีใหญ่สุดนี่นี่แค้นที่อาวานี่มันมันเป็นแค้นสามที่นี่
อันอันสั้นๆนี่นะ
แค้นสาม
มันมีแค้นสามแค้นห้าแค้นเจ็ดแค้นแปดแค้นเก้า
แค่นสิบ
ก็นะ
แค่นสองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวอย่าลวงอย่าคือแค้นเก้าเป็นแค้นที่ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดสามว่าแล้ว
โอ้ยอย่าว่าที่สุดทอสามว่าก็เห็นมันยาวกว่านั้นเลยเอื้อนสองร้อยยี่สิบ
ครับ โอ้ยบ่มันเป็นรอยเป็นน้ำบ่ทอสนามนี่บ่โอ้
โอ้บ่มีบ่มี
มีมี
ยอย่าว่าอะไรบ่มี
มีเนาะเอาเนาะ
อย่ามาเนาะข่อยเท่าพี่บ้า
อืม
เท่าตาตีบเท่าสายตาสั่น
เนี่ย
แค่นสองร้อยยี่สิบอยู่ใส่มี
เอาเอาอยู่อำเภอปากซองไหม
โอ้ยอ้ายร้านใดเขาขาย
ตั้งอยู่หลังภูเขาเธอเลยอยู่นะทางเส้นเก่าไหม
โอ้ย โอ้ยอันนั้นเขาเฮ็ดไว้เป็นสัญลักษณ์ประตูเข้าสู่เมืองอีสานดินแดนดอกคูณเสียงแคน
เขาเจ้าเอื้อนยังอ่ะ
แคน
นั่นมันนี่พูดว่าปุ่งจีจะคนเลย
ถือทั้งสองถือทั้งสองชอบด้วยเหตุผล
เป็นเจ้าเดี๋ยวเรามาบอกเขาเถียงกำปั้นใส่เท่านี้จักบาทได้น่าสูง
อย่าฟ้าวกับปั้นใส่
ปด
ศอกซะอีก
กิริยาให้เบิ่งจักบาทนะ
อย่าฟ้าวกริยาใส่ข่อย เป็นน้ำข่อยเขาก็ยอมรับเพราะว่ามันมีหน้าที่ที่จะต้องตักเตือนกัน
หน้าที่ยัง
มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างนักแต่งกับนักฮ้อง
ผู้ใดนักแต่ง
ข่อยนักแต่ง
มันสะพอหัวใสเนาะ
กูถีบสินี่ซะเนาะ
ว้าย
ว้ย ก็สิว่ายังบ่ได้ว่าเว้ยคือนักแต่งนักฮ้องมันอาศัยซึ่งกันและกัน
อาศัยยังพอ
อาศัยเวลาเขาแต่งเพลงมานักฮ้องเขาฮ้องให้เฮาเฮาได้ขายเพลง
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
โอ้ยมาเว้าถือแท้
เสือมีเพราะป่าปก
นั่น
อืม
ป่ารกเพราะเสือยัง
อยู่น้ำหกหกได้เสือ
ดินเย็นเพราะหญ้าบัง
นั่น
อืม
หญ้ายังเพราะดินดี
เออถูกต้องผมมีเหาจึงมา นี่เหาไม่มาเพราะว่าผมไม่มี
มาปล่อยใส่เครื่องถุงปุ๋ยกับบ่อยู่เหลือ
เป็นยังไง
มือได้เฮียออกหลายๆกูว่าท่าน้ำมันหมูไว้ก็ว่าปาน
เออเหลี่ยมมุ่งเม่งมุ่งเม่ง
เขาเอิ้นล้านสะเก็ดเฮาตัว
กูย่างกูได้ตีบังหัวงอกอยู่เยอะนี่
มาตีข่อยหยัง
ห้าขวบปอดมันนี่เว้ย
ปาดหม้อแปดจะได้มาปล่อยเป็นแท้
ปล่อยไปเลยผมว่ากันผู้เดียวไหม
บ่ได้ว่าเจ้าผู้เดียวได้พอสี่สองทางอยู่ว่ากัน
โอ้จะสี่ทั้งนั้นนะบอก
แบ่งเบาอยู่ดอก
มือหลังจากสี่อีกแล้ว คอยเว้าไป คอยบอกไปนี่บนเว้าแบบทิมทิมทุมทุมเขาบอกเป็นกรแบบสุนทรภู่เพิ่นเว้าเพิ่น
เว้ยผมก็ต่อก่อนแบบสุนทรแม่เด้อเว้ย
สุนทรแม่ใส่มีเด้อเนี่ย
เอามีผูกับมีแมนต้องมันยังมองเหงา
โอ้ยผู้แม่จะว่ามันกระเทยแล้วนั่น
ของกูกัน
ผู
สุนทรภู่พระสุนทรโวหาร กวีเอกต้นกรุงรัตนโกสินทร์พุ่นรัตนกวีสี่แผ่นดิน
โอ้คืออยู่ลายแผ่นดิน
อยู่ถึงสี่ราชการด้วยกัน
สุนทรภู่นี่บ่พอ
สุนทรภู่
บ้านเพิ่นอยู่ไสล่ะ
บ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
โอ้เป็นคนชาวตะวันออก
เออจะมีโอกาสไปเที่ยวแถวระยองแถวบ้านเพ
ข่อยสิไปอยู่ดอกวังสงกรานต์เขาว่าสิไปมันติดโทราบ่เลยบ่ได้ไปคาด รถน้ำดำหัวผู้เฒ่าอยู่
ค่อยๆไปน้ำเนี่ยไอ้
สิไปที่วันแรงงานนี่ล่ะสิไปยามเราอยู่ดอก <laughs> สิไปแวะกินข้าวเต้าเฮือคนรักไข่สอบพ่อกัน
เออนั่น
นับถือเพิ่น
เออนับถือ
เพิ่นเคยไปแวะข่อยอยู่จ้ะ
ที่
ไปแวะข่อยเทื่อนึง บ่นอนน้ำบ่จานว่าซั่นว่ามันสิเอาไม้ไปส่งหลวงพ่อจะข้าวก่อน
ไปทำพี่บ้า มันน่ะสุนทรข้างแพะผู้เฮ็ดไม่ขายนั่น
เป่าอยู่ในในท่อนไหนซั่น
คนละตอนละสุนทรภู่
โอ้ย
คนเสียไปตั้งโดนตั้งนานแล้ว
คือบ่ไปซ้อม
เอ้ยตายตาย
อ๋อ
ตายไปแล้วถึงสองร้อยปี
โอ้ซ้อมก็บ่ขึ้นดอกคันนนปานนั้นมันหมดอะไรแล้ว
หลดเป็นเรื่องไปเล่าไปทั่วทีทั่วแดนคอยจะว่าเนี่ยก็บ่ได้ว่าเว้ยคอยกำลังสิวาจังซี่มีโอกาสไปเที่ยวแถวระยองแถวบ้านเพไปที่อำเภอแกลง นั่นคืออำเภอของเพิ่น
โอ้ซื้ออำเภอนี่ไว้เลยนะ
มันว่ามันซื้ออำเภอไว้เคลื่อนขึ้นอำเภอนั่นสนิทเยอะนี่ไปที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองพบอนุสาวรีย์สุนทรภู่ ยี่สิบหกมิถุนาทุกปีคือวันสุนทรภู่นักกรนักกวีต่างๆล่ำลือถึงเพิ่นนี่แหละต้นตรับกาบกลอนโคงฉันสัมผัสนอกสัมผัสในแม่นเพิ่นเบิดเกี้ยง
วันเว้าเล่นมาคู่เพียงอีหลี
ห่วยบ่แม่นธรรมดา
ห้องเป็นตัวอย่างนักห้องไม่
โอ้ได้ได้ได้
โอ้
คือการ
โอ้
เขาเอาภาพให้ดู มันก็อยู่ในข่าย
เคยสอนเต้น
เรากับ
สอนลีลา การลีลาจะเป็นคู่นะครับสองคน ทีนี้ก็เต้นเดี่ยว
ไม่ใช่
ได้ทุกสเต็ป นี่
เขา
แบบนี้ก็ได้
คนนี้ลงราคาเจ้าทรัพย์ มาปีนี้มือขารีบหลายแต่ว่า
เราเป็นหยังล่ะไอ้
โปลิโอ
หุยมาบอกตะลุตนเนี่ยหุยได้หัวมาได้หัวมา
อ้วนมันจะไอ
หิมะลุงหนวดขารีบก็จะไปอายเขาแข็งแรงอยู่เต้นเดาะเต้นดองได้อยู่พุ่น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 
แข็งแรง
คนจะได้มาล่าเรื่องแต่ว่า
สุขภาพดี
เจ้าคือจังบ่ล่าเรื่องคือเท่านั้นคือ
โอ้ยข่อยบ่เอาแล้วบ่แม่นวัยรุ่นคือหมู่เจ้าแม่
เออแม่เราเล่าเท่าแล้ว
บ่เฒ่าแล้วล่ะสิเฒ่าต่อไปอีกอยู่ ยอมรับว่าเจ้าของเฒ่าอยู่ดอก
เออ
แต่หากว่าจะถึงขันชรา
พอลุงได้จักปีแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ปีนี้ก็ห้าสิบหกปี
โอ้
โอ้ยังปีกายแค่ห้าสิบห้าหนึ่ง
เอา
ป้าปีหน้านี่ ย่านห้าสิบเจ็ดอยู่เด้อ
ห่วย
จะว่าคิดไปคิดมาโอ้ยแต่จะเกิดมาก็บ่เคยอายุหลายปานนี้จักเถื่อกันยังว่า เราว่าห้าสิบหก
ห่วยพ่อใหญ่เศร้าเด้อเดี๋ยวเจ็ดสิบสามคือถ้าพ่อสมยศเด้
สมยศทัศนพันธ์น่ะ
ครับ
เจ็ดสิบสามปีหลายสมอง
หลายตัว
ปูข่อยนะร้อยยี่สิบปี
ปาด
ขันเราบ่ตายเลย
ว้าย
พอดีเราตายแต่พ่อข่อยน้อยๆนะ
บ่จะสั่งแต่ตัว
พ่อข่อยนี่กำพร้าพ่อ
ข่อยว่าเอาจังสี่ซะ
ข่อยกำพร้าปู
อืมงานนี่ดอก
เออ
ฮะ
กำพร้าปูเจ้าน้อยกับปลาลักกำพร้าผัวทันที เศร้าเอาเรื่องอายุผู้อื่นห่วงเจ้าของพักผ่อนซะ
แมน
พักผ่อนจะได้
พัก
พัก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 
พักเลยพ่อลุง
จะสมาบืนบกบืนบาข่อยฟังเจ้าเว้านะมันเอียงหลายโพด
แมน
โอ้ไปแล้วเติบอยู่เอา
โอ้ยจักเติบบ่เติบเจ้าน้อยก็เหี่ยวลืมหูดซีบทันที
โอ้ยก็เป็นบางครั้งบางคราวดอก
อย่าให้มันมีบางครั้งบางคราวบ่ใหญ่ถึงกับขนาดนั้นเลยพักซะพักซะ
เออขอบคุณหลายๆ
อืม
คอยมีโครงการอยู่แล้วเรื่องการพัก
โอดว่าในตัว
บ้านพักคนชราที่บางแคเป็นที่หมาย
เป็นบ้าที่สมาธิมาไกลแท้
เขาจะ
จัก
มันมายามยากคือบ่ไปพักน้ำข่อยคนแก่นหั่น
เจ้าบ่เข้าใจเรื่องการพักนี่
เพียงที่บ่เข้าใจบ้านพักคนสลามีแต่คนสลามีแต่ผู้เฒ่าพักกองไอเลียอยู่หั่นข่อยสร้างไว้พุ่นพักได้ฮอดเด็กน้อยพุ่น
คือ
โอ
นั่น
เจ้าสั่งไว้
้
นั่นกวงขวางแห้งบาดเลย
โอ้ยจะมันดีเด้อบันแท็กซี่เอ้ย
ดีแล้วพอ
บ่ต้องมาบางแคเลยบ้านนี้
แม่มันไกลเนาะ
โอ้ยไปบ้านสำราญบ้านเอานิ่งนอง
จากขอนแก่นไปสิบกิโลนึงอ่ะ
สิบกิโลข่อยเคยไปอยู่
ไปง่ายมาไง
โอ้ดีๆข่อยจะไปพักน้ำเจ้า
สร้างแล้วแล้วบ่พี่
แล้วล่ะ
โอ้สั่งแล้วเหรอเริ่มจองมืออื่นเป็นต้นไปเด้อเด้อลงซื้อเข้าไปแล้วเด้อ
เออเออ เออ
ลุงแนบเด้อ
นายลุงแนบ
ห่วยพอตั้งนายขันนายก็นายไปขันลุงก็ลุงไปตัว
โอ้
ลุงแนบอย่างเดียวพอแล้ว
เออลุงแนบอย่างเดียว
เออข่อยจองข่อยจอง
อืม
จองเป็นจองเด้อเราไปให้ผู้อื่นเด้อเรา
ห่วยข่อยบ่เป็นเด็กน้อยเพราะเดี๋ยวเราลบลิ้นปิ้นปอกปานนั้นเลยดอก
จากเราเว้ยบ่เห็นแน่นอนวันนี้เนาะ
ไอ้ หลังไงบ่
บันไดขึ้นสามทาง
โอ้ ลูกหลานสิบ่แล่นขึ้นแล่นลงจุนจ้านบ่ล่ะพี่
โอ้ยบ่ว่าแต่ลูกหลานแต่ข่อยเป็นผู้สร้างแท้ๆข่อยยังบ่กล้าไปผู้เดียวเด้อข่อยย่านนะ
ย่านหยัง
ย่านมือล่มตัวละพื้นมันขัดหินอ่อนพุ่นแหม
โอ้ขาดหินอ่อนอย่างดี
ไอ้หลังไงไปไหนจะเฮ็ดจักห้อง
ห้องเดียว
ดีแล้วจังบ่เปลืองแอร์
แอร์ก็บ่ต้องติดดอก
เอาบ่ติดแอร์มันสิบ่อับบ่ฮ้อนติ
เฮ้ยก็เฮ็ดท่อระบายความร้อนแต่ละพาลังคาคือเลยบูกลางกันพูดสวยลิ้นขมุน
แม่น แม่นไผออกแบบล่ะพี่
บักนอดมาน้ำเจียงหมู่เดียวกันเซี่ยวกัน
เฮ็ดเฮ็ดดีเนาะ
อืม
อ่ะเราเฮ็ดเตียงนอนให้นำบ่เนาะ
เฮ้ยอ้าวเอ้ยก็เห็นตัวเนาะแขกมาพักสิเขาย่างเขาก็น่าเกลียดเว้ย
เอาบ่ย่างเสียจังได๋ซั่น
ก็นอนทั้งเตียงเขาก็ยู่เข้าไปรถตัว
โอ้แสดงว่าเตียงมีล้อพร้อมตัวนี้แม่
เออ
อืม
ปิดประตูล็อกไว้สักสามมื้อจังถามข่าวกันก็สิเป็นอิหยัง
เอา
ไม่ลูกหลานพากันอยู่ไสฮะเนี่ย
ก็ม่วนอยู่ในบ้านบ่เลยเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นพวกอ๋อก็ว่าพ่อใหญ่พักผ่อนสบายอกสบายใจตัวเนาะ
มาคือมวน โอ้ดีใจนำพ่อใหญ่
ดีใจนำพ่อใหญ่ตัวเนาะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
กลางค่ำกลางคืนหิวข้าวหิวน้ำก็ตำหุ่งสู้กันแซวๆเลยเว้ย
โอ้ยบ่บอกเป็นตะมวนเด้อ
เด็กเดินกลางคืนก็บ่พากันหลับกันนอนเอากระด้งมางุ้มลงขี่เป็นตามหาเปลนโคเข้ากัน
นี่หมอมันคักกว่าเนี่ย
<laughs> ไม่อยู่ด้วยกันนอนหรอก
เป็นหยังกันนอน
เกือบเสีย
เอาลักเกิดกันเนี่ยตีเลย
สกอเสียไว้ก็มู
บ่
<laughs> ผู้จอบทะลักก็เลือกเอาเถอะเลยเดี๋ยวนี้อย่างอื่นบอกเลยนั่งย้อนละ ถ้าแต่แขกว่าปั๊บนี่ถอดขังหนึ่งขังหนึ่งมาตั้งถอดคุ้มถอดค่าตีนหมดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ดีบริการดีเนาะ
เฮ้ยเกือบกูกูคอยซีเมียนให้มันว่า
เขาเมียนให้ไว้นี่
เมียนนะเว้ยเนาะ
เฮ้ยดีให้
ใส่ถุงปุ๋ยแบกความทางเวินเวินแล้ว
บ้าที่นั่น
เขาเอาไปยังไงพี่
ไปขายตัว
ขายใส่
สมัยซื้อเสียกไปรอบพื้นที่แถวตลาดคลองถมหุ่น มีแต่สกอร์เอเล่ตัวสกอร์ตีนสอง
เอา
บ้าที่เขาเป็นพ่อคนบ่เหลียตายแต่ยังเบา
จัก
ยัง
มือสอง
บ้านเจ้าที่ซื้อสกอร์ใส่มือ ราคาบ่คือกันนี่แหละว่าเห็นว่าของเก่านั่นซุ่มฮะ
เอาเอาเอา คันหมวกเด้
หมวกกับหมวกหัวสอง
ไว้
ซุ่มซุ่มซุ่มเขากิมจีตมออกล่างสะอาดเนี่ยก็ราคาหนึ่ง
โอ
คนละราคา
้
ซุ่มมันคิดจีตมอากลากอยู่น่ะก็ราคาหนึ่งอีกอันอันอันจังหนึ่งว่าท่านมีครูอยู่อันนั้นตกลงราคายังบ่ไทยนั่น
เอามันเปลี่ยนกันบ่มีครู
มันมันหาครูอยากขึ้นรักได้ครั้งเดียวนะครั้งหนึ่งเขาคนถอดนะ
เอาเอาเอา เอาเอา
บัดหามาได้มันคนละจริงคนละสีบัด
เอาเอาสิเว้าเรื่องเกิบไร
มันมันหายากที่หาหาบักสงเนาะ
เออ
มันมันมัน
สงไหน
เออ
อย่าเว้าเรื่องเกิบไร
ฮะ
ว่าเรื่องบ้านนี่นะ
เออ
บ้านหลังที่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันบอกก็มองเจ้าอยู่เสมอนี่
บ่คนละคุ้ม
คนละคุ้มดิ
อืม
โอ้ยกคุ้มได้ไอ้หลังที่จะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
คุ้มวัด
อยู่คุ้มวัดเนี่ยมันอยู่นอกวัดหรือมันอยู่ในวัด
ในวัด
เป็นบ้าสมบัติจะไปเฮ็ดบ้านพักไว้ในวัด
เสียงส่วนมาก
อ๋อ
กรรมการเขาเจ้าลงความเห็นวางสั่นหลวงพ่อก็ว่าคือกันหลวงพ่อไหวแล้วว่าอย่าให้มันติดหัวเลยแล้วมันอยู่รถอ้อมยากว่าซั่น
เอา ไปยู่รถให้หยังที่ไหน
ทุกคนที่มาพักจะต้องบริหารสามรอบอ้อมอยู่
โอ้ออกกำลังกายซะก่อนจัก
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเป็นหมู่เป็นพวกโอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนคือยังตื่นรถดัดโอ้ยผู้จีนให้น้ำก็มีเลย
ให้ให้ยังไง
ตื่นตันใจว่าพ่อใหญ่ได้พักบ้านนาถาวร
โอ้
<laughs> ตั้งแต่พระที่นี่ก็ยังมาจูงซอยคิดว่าที่
ว้ายมาสามัคคีกันดีแท้หมู่บ้านแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทอง
เพิ่นวางสั่นละ
เออเกิดว่ามีพระมีเณรละบ้านน้อยๆบ้านไหน
เกาลูกโอหลานนั่นละโกนหัวสลับผ้าเลี้ยงเลี้ยงใบสมมุติออกจากสามมือก็แล้วอยู่หรอก
โอ้แล้วง่ายอยู่ต้นน่ะเนาะห่วยไปทำไมพ่อลุงไปไปไป
เห็นด้วยเห็นด้วย
ลุงเนียบลุงเนียบไปไปไปลุงไป
โอ้บ่งหัวงอกเอ้ย
นี่บอกดีมาได้อีก
ที่มันว่ามันแต่มันเม่นตัวนั้น
เอาเจ้าคู่หูว่าเมียน
กูสังเกตแต่กระไดขึ้นสามทางแล้ว
ครับ
กูมาสังหรณ์ใจว่ามีทรบายนี่แหละ
ก็ก็บอกไปคืนไป
เออเธอ
มาสร้างหูจัก
กูมั่นใจกะกะก็ต้องว่ามีเล่นบักหาบเล่นบักเสือกินหมูนี่
เออ
นี่แชมป์บักเสือกินหมูอยู่นี่
ดีใจเว้ยเสี่ยมสิไปพักให้เว้ย
เฮ้ย มึงจะมาจ้างกูก็บ่ไปบ้านนี่
เอ้า
กูหูแล้วล่ะ
อุ้ยสมัยสิมีราคาขึ้นไว้แท้เสียจ้างมันไม่ไล่ซื้อก็ส่งไปบ่ยังเลยแม่
เล่นตัว โอ้ยส่งไปก็ลบออกยามไหนก็ได้ซื้อซื้อซื้อ
ลบออกจากไหนเขาสลักหินอ่อนพุ่น
ใครให้สาระกินดอนเนี่ย
ปลักนะเว้ย
ใครบอก
เอาฮอดหูบสีพุ่นไปติดเว้ย
เอาหูมาแต่ใส่หู
หูผูกในไทยยังสิละ
กูน้ำเล่าตัวเนาะ
เป็นยังไงจองบ้านที่จะต้องมีหูมีหยัง
เขาคาจะได้สิเขียนกระดาษติดไว้ซื้อเกิดคาล่มพัดหนีฮอดมือสันมาดีลูกหลานหาผ้าเขาผ้าป่าสิเลี้ยงใส่ละเฮียนพ่อใหญ่กูอยู่ใส่ปฏิบัติ
แหงข้าผ้าเขาได้ไอ้
แหงข้าผ้าเขาซะ
บ่ต้องว่าถึงปลาเขาดูกูกินบ่ลงดอกกูได้หูข้าวแล้วบัดนี้
กินบ่ลงก็ว่าไปหยัง เพราะแม่นคำหนึ่งก็ยังดีแม่นบ่ล่ะเออจมหัวกินก็บ่มีหยังหรอกโอ้ยจะว่าซั่นไม่
แม่น
เป็นบาปเป็นคนป่วย
ไอ้น้องสิบ่คืออยากน้ำมะพร้าวอ่อนเลย
โอ้ยโอ้เป็นอาทิบอกแจกมึงไหล
ฮะ
น้ำมะพร้าวอ่อนเขาไว้สำหรับนางนา
ให้ไปแล้วสิล้างหน้าสาหัวบ้วนปากกับเรื่องของเจ้าดอก
โอ้
จะบอกยากเลยพอไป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 
กูตายโอ้ยเขาจะให้ไปตายนั่น
เอาว่าตายอยู่เลย
โอ้ยคนต้องคอยตายยากวะ
โอ้ยสมาสิตายยากแต่บ่แม่นยาค่า
โอ้ ตราบใดคอยยังมีชีวิตอยู่บ่มีทางตายกันแล้วกันแนบสยัง
ห้องเพลงซะล่ะสั่นห้องเพลง
เต้นได้ทุกสเต็ป นี่เต้นแบบฝรั่ง นี่เต้นแบบทอมโจนทอมโจน พวกเอลวิสเพรสลีย์ ในหนังเรื่องบลูฮาวาย แบบแฮงค์วิลเลียม ลูกทุ่งตะวันตก เอาแบบไมเคิลแจ็คสันไป
ใจเจ้าละบ่จินจักบาทแม่มสิเหี่ยวใส่สาดนอนจริงกะสร้างตา
อดีตรักฝังใจยังไม่ขาดเก็บกระดาษประวัติกรอักษรสาร ส่งไปถึงน้องนุ่มพราน
เบิ่งนกคุมสิเขาซิ่งเด้อบัดเนี่ย เพิ่นเมากินแต่ปวกเพิ่นบ่เห็นซิ่งบัดเขาจะจาดเขาซิ่ง
เอาเงี้ยให้กินเลยวะ สิมองเป็นนกคุมก็ได้สิมองเป็นการเต้นแบบศิลปะทางตะวันตกคือทางฝรั่ง
อืม